ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาแจกกระถางนะคะ ครั้งที่ 10 แล้ว วันนี้เราจะแจกที่นะคะ โรงเรียนบ้านอ้อมก้อนะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ เป็นกระถางไซส์ 25 คูณ 35 นะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจนะคะ ที่อยากจะเข้าร่วมโครงการนะคะวอขอเป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนที่ขาดแคลนจริงๆนะจ๊ะทุกคนค่ะ ก็ติดต่อมาได้นะคะที่ ID line นะคะ scw149 นะคะ ที่วอขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะ และเพจแม่พิมพ์แผ่นทางเดินลายไม้ แม่พิมพ์กระถางเพื่อสร้างอาชีพ หรือว่าทักมานะคะที่เฟซของวอก็ได้นะคะ เป็นเฟซส่วนตัวนะคะ ก็คือวออยากให้ส่งต่อนะคะ สิ่งดีๆนะคะ ให้กับ น้องๆนะคะ ที่เขาด้อยโอกาสแล้วเขาอยากจะสร้างอาชีพนะคะ นักเรียนเนาะนักเรียนเนี่ยเขาได้มีวิชามีอาชีพติดตัวนะคะ เดี๋ยววอรออยู่นะคะ ทักมานะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันโครงการหน้านะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย